สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ หมอดูดังเตือนแล้วนะ ทำนายดวงเมืองปี 2567 ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี หมอนิดทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี 2567 ปี 2566 เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปี 2567 ปีมะโรงขอให้ทุกคนนั้นเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจนั้นจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี 2566 เสียอีก บริษัทโรงงาน นักธุรกิจ ห้างร้านต่างๆ จะร้องโอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่ง ถ้าไม่ปิดกิจการ ก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่รับผลกระทบมากที่สุดก็คือ ร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี 2567 ธนาคารยังต้องตามยึดรถ ยึดบ้าน หรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน 10% ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก 5-7% ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นอาการโคม่า อาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไทยไปกู้เงินมาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป หัวละ 10,000 บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วงเกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้นหนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย 2-3 ปี รวมทั้งปี 2567 ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้น เชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไปได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆ ในปี 2567 ให้ระวังภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว และระวังเรื่องเกี่ยวกับฟืนไฟให้มากด้วย เปิดคำทำนายหลวงปู่ศิลา เตือนตุลาคม 2573 น้ำท่วมกรุงเทพ คนแห่อพยพอยู่เขาใหญ่ โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่โด่งดังในสายกรรมฐาน แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลายและเหล่าคนดังนั้นต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมาก โดยเมื่อ 30 มิถุนายน 2567 ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมีพระศรีอริยะ วาระที่สอง ซึ่งในวันนั้นหลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนนั้นระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม 2573 กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ โดยทุกคนนั้นจะหนีภัยแห่อพยพไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเองที่ดินจะมีราคาแพงเท่าตัว ขณะที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย ความคืบหน้า หมอช้างเตือน 4 ราศี 3 เดือนสุดท้ายปี 2567 ระวังตัวให้ดี ยังไม่พ้นเคราะห์ หมอช้างทศพรศรีตุลาได้ออกมาเปิดดวงชะตา 12 ราศีในช่วงเวลา 3 เดือนที่เหลือก่อนสิ้นปีนี้ ในรายการแฉว่าแต่ละราศีนั้นจะเจอกับอะไรบ้าง ราศีเมษระวังในเรื่องของสุขภาพมากที่สุด การเจ็บป่วย ช่วงนี้ดาวประจำตัวไม่ค่อยดี ต้องระวังเจ็บป่วย ไม่สบาย อุบัติเหตุ แนะไหว้ศาลหลักเมือง ราศีพฤษภ ช่วงนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง เรื่องของงาน มีอุปสรรค มีศัตรู ต้องอดทน ราศีมิถุน ราศีดาวรุ่ง ช่วงนี้เลย พ้นเคราะห์ หมดโศก การงานนั้นพ้นในเรื่องของความวุ่นวาย ยิ่งสิ้นปียิ่งดี ถัดไปจะเป็นราศีกรกฎ ช่วงนี้มีการโคจรของดวงดาวที่ค่อนข้างจะแรง แรงทางที่ดีก็คือ ชื่อเสียงความก้าวหน้า เป็นประโยชน์ในเรื่องของงาน แรงทางไม่ดีอาจจะถูกนินทาใส่ร้าย ถูกกลั่นแกล้ง คดีความฟ้องร้องได้ ความคืบหน้า เตือนดวงหนึ่งลัคนาปี 2568 เด่นลบท้าทาย มีบวกเบาๆ โหรฟองสนานจมรจันทร์ เปิดดวงหนึ่งลัคนาชีวิตปี 2568 เกณฑ์ลบมาท้าทาย ร้ายมากกว่าดี แต่จะมีเกณฑ์บวกแทรกมาเบาๆ สำหรับบางคน โดยคำทำนายดังนี้ แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 554 โดยฟองสนานจมรจันทร์ ลัคนาเมถุนกับเค้าโครงชีวิตปี 2568 ยังอยู่ในช่วงปฏิวัติใหญ่ ค่าใช้จ่าย เหมาะ ใช้ชีวิต หลบมุมอีกนาน แต่เริ่มพฤษภาคมเป็นต้นไป ชีวิตเริ่มกระจ่าง แจ่มใส ด้วยงานที่แม้จะมีเกณฑ์ลบท้าทายแต่ไม่เหลือวิสัยที่จะรับมือ และ จับตาช่วงซ้อมรับความรุ่งโรจน์ทางเศรษฐกิจก่อนไปจัดเต็มในปี 2569 แถมปี 2568 มีโอกาสได้แฟนหรือคู่ ในบรรดาเกณฑ์บวกและลบที่จะเกิด ในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น ตลอดปี 2568 คาดว่าเกณฑ์สำคัญที่เกิดในชีวิตท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมถุนวงเล็บทำนายตามลัคนาเท่านั้น โปรดอย่านำไปใช้ผิดประเภทแบบชาวราศี ในภาพใหญ่ เพราะแต่ละท่านนั้นมีรายละเอียดของจุดตั้งรับในชีวิตไม่เหมือนกัน แม้แต่ฝาแฝดคลานออกมาตามกัน คาดมีอาการเป็นดังนี้ เกณฑ์ชวนอึดอัดยังอยู่ในระยะ 7 ปีวงเล็บ เริ่มมาตั้งแต่กรกฎาคม 2565 ที่จะต้องปฏิวัติใหญ่ค่าใช้จ่ายอีกทั้งเป็นระยะระยะที่ทางชีวิตจะคล้ายอึดอัดถูกกดดัน หรือต้องอยู่แบบลึกลับ หรือที่ห่างไกลจุดเกิด หรือ อยู่บ้านก็หมกตัว หรือบางท่านมีศัตรูลับเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวที่ออกได้หลายทาง หรือมีช่วงถูกขัดขวาง หรือถูกจำกัดเสรีภาพ หรือบางช่วงไม่ลงรอยกับนาย หรือบางช่วงเกิดถ้อยคำเสื่อมเสีย ชื่อเสียงถูกใส่ร้าย ขนาดซึมเศร้าหรือตั้งกรรมการสอบโดยไม่รู้ตัวก็มี มุมดาวอย่างนี้น่าจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายๆ อย่าให้ใครจับทางถูก หากจะหาโชคลาภและความสำเร็จนั้น ควรจะหาจากสิ่งที่ลึกลับห่างไกลหรือต่างประเทศ หรือสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้น เช่น บางท่านค้นหาตัวยาเป็นต้น หรือให้อยู่แบบโลโปรไฟล์ ไปจนกว่าจะกรกฎาคมปี 2572 จากนั้นทางชีวิตจะออกจากมุมตื่นเต้นเร้าใจขึ้น